น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ เก้าข้อห้าม ห้ามทำในห้องนอน ชีวิตอาจจะแย่ได้ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ เก้าข้อห้าม ห้ามทำในห้องนอน ชีวิตอาจจะแย่ลงได้ และวิธีแก้ฮวงจุ้ยในห้องนอน ถ้าพูดถึงห้องนอน ทุกคนก็คงจะนึกถึงห้องนอนที่แสนจะสบาย มีเตียงนุ่มๆ และบรรยากาศที่ดูแล้วอยากจะพักผ่อน และมีความสงบใช่ไหมคะ แต่ก็มีหลายคนที่รู้สึกว่า ทำไมห้องนอนของฉันมันนอนไม่สบาย นอนไม่หลับตลอดเลย วันนี้เราจึงอยากบอกสิ่งต้องห้ามในการจัดห้องนอนให้ทุกท่านได้รับฟัง ใครที่นอนไม่หลับ นอนยังไงก็ไม่สบาย ลองนำวิธีนี้ไปปรับใช้ดูค่ะ เก้าข้อห้าม ห้ามทำในห้องนอน หนึ่ง ให้ห้องนอนและเตียงตั้งอยู่ในทิศที่ดีที่สุด ทิศที่เป็นมงคลคือทิศเหนือกับทิศตะวันออก ส่วนทิศตะวันตกกับทิศใต้ถือว่าเป็นทิศอัปมงคล ถ้านอนเอาหัวไปทางทิศตะวันตกจะทำให้เจ็บป่วย อายุสั้น เพราะเป็นทิศของคนตาย สอง พยายามนอนให้ศีรษะและเท้าขนานไปกับแนวของประตูห้องนอน อย่านอนในแนวขวางประตูหรือนอนหันหลังให้กับประตู เพราะจะทำให้ผู้คนรอบด้าน โดยเฉพาะผู้ที่ร่วมงานเกิดความกระด้างกระเดือง และไม่เชื่อฟังคุณได้ค่ะ สาม อย่านอนเอาศีรษะหรือเท้าชี้เล็งไปที่ประตูห้องนอน เพราะการนอนเอาศีรษะหรือว่าเท้าเล็งไปที่ประตูจะทำให้โชคติดขัดหรือหมดไป สี่ การนอนติดกับห้องน้ำหรือว่าห้องสุขาจะทำให้คุณมีสุขภาพที่ไม่ดีและเจ็บป่วย อีกทั้งยังทำให้ประสบแต่ปัญหาที่ยุ่งยากอย่างรุนแรงเป็นประจำในธุรกิจการงาน ทั้งนี้เป็นเพราะพลังหยินของห้องน้ำห้องสุขา มีอำนาจเหนือกว่าพลังงานหยางและทำลายพลังงานหยาง ซึ่งมีความสำคัญต่อความสำเร็จของธุรกิจ แม้แต่การนอนให้ปลายเท้าหรือว่าศีรษะชี้ไปที่ประตูห้องน้ำก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเช่นกัน เพราะมันจะทำให้คุณตกอยู่ในภาวะที่ยุ่งยากตลอดเวลา และไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ห้า อย่านอนภายใต้แนวคาน หรือคือที่โผล่ออกมาให้เป็นเพดาน หรือแนวเหลี่ยมมุมของเสาที่เล็งพุ่งตรงมายังที่นอน เพราะจะทำให้การงานเกิดความผิดพลาด ถูกตำหนิจากผู้ร่วมงาน เกิดการโต้เถียงกันกับผู้ร่วมงาน เจ้านายจะเป็นปรปักษ์กับคุณ และเหนืออื่นใด คุณจะเป็นโรคปวดศีรษะโดยไม่มีสาเหตุค่ะ หก ที่นอนควรอยู่สูงจากพื้นห้อง ไม่ควรนอนกับพื้นห้องจึงจะเป็นมงคล และห้องนอนควรอยู่ชั้นบนของบ้าน ไม่ควรอยู่ชั้นล่าง จึงจะมีโชคลาภและความร่ำรวย เจ็ด ห้องนอนสองห้องไม่ควรเปิดประตูให้ตรงกัน เพราะจะทำให้เจ้าของห้องทั้งสองห้องเกิดความขัดแย้งกันได้ แปด รูปทรงของห้องนอนควรเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส จึงจะเป็นมงคล รูปตัว แอล จะเป็นอัปมงคลมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าด้านที่ต่อเป็นตัว แอล นั้นเป็นที่ตั้งของห้องน้ำ เก้า การนอนหรือว่าการตั้งเตียงระหว่างประตูห้องนอนกับประตูห้องน้ำจะทำให้โชคลาภสูญหาย เพราะโชคผ่านเข้ามาทางประตู และผ่านเลยออกไปโดยเร็วทางท่อระบายของน้ำค่ะ สิ่งของต้องห้ามที่ไม่ควรเอาไปไว้ในห้องนอน การแต่งห้องนอนคอนโดเพื่อฮวงจุ้ยที่ดีมีอะไรบ้าง ลองมารับฟังค่ะ สิ่งของต้องห้ามสำหรับห้องนอน หนึ่ง หลีกเลี่ยงการตั้งสิ่งของเกี่ยวกับน้ำไว้ในห้องนอน สิ่งของต้องห้ามสำหรับห้องนอนอย่างแรกที่เรานำมาบอกกันก็คือของที่เกี่ยวกับน้ำ ซึ่งไม่ควรนำมาแต่งห้องนอนอย่างยิ่งค่ะ เพราะเชื่อว่าจะทำให้เสียทรัพย์สมบัติ ไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่ การจัดวางตำแหน่งของในห้องนอนจะอยู่ตรงไหนก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง เพราะการจัดห้องนอนแบบนี้นอกจากจะเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องเสียทรัพย์แล้ว การแต่งห้องนอนคอนโดด้วยตู้ปลาหรือสิ่งของที่เกี่ยวกับน้ำยังจะทำให้เรานอนหลับไม่เต็มที่ แม้กระทั่งเป็นภาพที่เกี่ยวกับน้ำก็ไม่ควร เพราะคลื่นและการไหลของสายน้ำแสดงถึงความเคลื่อนไหวตลอดเวลาไม่สงบหยุดนิ่ง จึงส่งผลต่อฮวงจุ้ยห้องนอนและการนอนหลับของเรานั่นเอง สอง หลีกเลี่ยงการนำต้นไม้ไว้ในห้องนอน สิ่งของต้องห้ามสำหรับห้องนอนในข้อที่สองก็คือต้นไม้ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินหรือเรียนกันมาอยู่แล้วว่าต้นไม้จะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในเวลากลางคืน แม้ว่าเราจะเป็นคนรักธรรมชาติ ชอบพื้นที่สีเขียวมากแค่ไหน ก็ควรหลีกเลี่ยงที่จะตกแต่งห้องนอน คอนโด ด้วยการนำต้นไม้เข้ามา ที่สำคัญคือการจัดวางตำแหน่งของในห้องนอน แล้วนำต้นไม้มาวางไว้ใกล้กับเตียง ยิ่งไม่ดีต่อฮวงจุ้ยห้องนอน เพราะต้นไม้เป็นตัวแทนของพลังหยาง ตามหลักฮวงจุ้ย ซึ่งถือเป็นพลังงานร้อน ทำให้ส่งผลกระทบถึงการนอนของเจ้าของห้อง เป็นการจัดฮวงจุ้ยของห้องนอนที่ไม่ดีเลย แต่ถ้าหากจำเป็นต้องมีต้นไม้ และไม่มีพื้นที่ในการจัดห้องนอนตำแหน่งอื่นแล้วจริงๆ ก็ต้องหาที่วางต้นไม้ โดยให้พ้นสายตาของเราในขณะที่อยู่บนเตียง สำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องฮวงจุ้ยห้องนอนมากนัก อย่างน้อยการที่เราได้รับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากต้นไม้ในตอนนอนนั้น ก็ส่งผลต่อสุขภาพของเราอยู่แล้ว ทางที่ดีจึงควรนำไปวางในตำแหน่งอื่นๆจะดีกว่าค่ะ สาม หลีกเลี่ยงการนำกระจกมาประดับไว้ในห้องนอน สิ่งของต้องห้ามสำหรับห้องนอนหรือว่าคอนโดต่อไปก็คือกระจกค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มีบทบาทสำคัญต่อฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยและฮวงจุ้ยห้องนอน โดยเฉพาะกระจกเงาที่ปัจจุบันนิยมนำมาใช้ในการตกแต่งบ้าน ตกแต่งคอนโดกันมากขึ้น เพราะคิดว่าจะทำให้พื้นที่ในห้องดูกว้างขึ้น แต่การจะแต่งห้องนอนด้วยกระจกเงานั้นต้องคำนึงถึงการจัดวางตำแหน่งของในห้องนอนคอนโดด้วย ยิ่งถ้าใครที่ชอบใช้กระจกเงาเพื่อส่องดูความเรียบร้อยในการแต่งตัว ก็มักจะใช้กระจกเงาบานใหญ่ แต่แค่การจัดห้องนอนด้วยกระจกเงาบานเล็กๆ ก็ส่งผลต่อฮวงจุ้ยห้องนอนได้แล้ว โดยเฉพาะการวางกระจกไว้ปลายเตียง จะส่งผลให้คุณนอนไม่หลับ จนกระทบถึงชีวิตคู่ หรือปัญหาที่จะเข้ามา หากจำเป็นจริงๆ กระจกเงาในห้องนอน จะต้องไม่ส่องมาที่เตียงนอนเด็ดขาดค่ะ และเวลาที่นอนก็จะต้องมองไม่เห็นเงาสะท้อนในกระจกด้วย สี่ หลีกเลี่ยงการนำอุปกรณ์ ชั้น หรือของต่างๆมาวางไว้บนหัวเตียง สิ่งของต้องห้ามสำหรับห้องนอนในข้อที่สี่ต้องฟังให้ดีค่ะ สำหรับคนที่ชอบแต่งห้องนอนด้วยข้าวของประดับมากมาย หรือจัดวางของแขวนของในห้องนอน สิ่งที่สำคัญสำหรับการจัดวางตำแหน่งของในห้องนอนหรือว่าคอนโดในข้อนี้ ก็คือการนำสิ่งของ ชั้นวาง หรือว่าอุปกรณ์แขวนต่างๆ ไว้ในบริเวณหัวเตียง แม้ว่าจะเป็นการจัดห้องนอน สไตล์ไหนก็ตาม จะเป็นโคมไฟ พัดลม กรอบรูป หรือที่หนักๆก็จะเป็นชั้นวางหนังสือ หรือสิ่งของที่ดูทึบตัน ตามหลักฮวงจุ้ยห้องนอนแล้ว การมีสิ่งของแขวน หรือห้อยอยู่ที่ตำแหน่งที่เรานอนนั้น จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพในการนอน ทำให้มีแรงกดดัน ลักษณะเช่นเดียวกันกับการนอนใต้ขื่อใต้คาน ซึ่งนอกจากจะไม่ดีไปตามหลักฮวงจุ้ยห้องนอนแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อภาวะการนอนไม่หลับ และสุขภาพของเจ้าของห้องด้วย และ ห้า หลีกเลี่ยงการจัดวางตำแหน่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ปลายเตียง ในการจัดฮวงจุ้ยข้อนี้จริงๆแล้วก็ไม่เชิงว่าห้ามนำมาไว้ในห้องนอนหรือว่าคอนโดเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกๆความเชื่อ ทุกศาสนา การจัดวางตำแหน่งของในห้องนอนในข้อนี้ต้องทำอย่างระมัดระวัง ต้องไม่วางตำแหน่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในทิศปลายเตียง เพราะถือว่าเป็นการไม่เคารพอย่างแรง อีกอย่างที่สำคัญก็คือความเชื่อที่ไม่เหมาะสม ในการแต่งห้องนอนด้วยเทวรูป หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เพราะห้องนอนเป็นห้องที่เราใช้ในการพักผ่อน หรือทำกิจวัตรส่วนตัว การจัดห้องนอนโดยนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไว้ในห้องนอน ในบางกรณีจึงไม่สมควรทำตามหลักฮวงจุ้ยห้องนอนค่ะ โดยเฉพาะห้องนอนคอนโด ซึ่งเข้าใจว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ บางทีต้องใช้งานพื้นที่ในการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ทางที่ดีหากมีชั้นวางหรือตำแหน่งอื่นๆในคอนโดที่สูงและสามารถวางได้ ก็ควรเลี่ยงการนำมาไว้ในบริเวณที่นอนค่ะ นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ